ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกม SurrounDead อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ part ที่แล้วเราได้ไปทำภารกิจหาปืนสีทองนะ เราก็ได้ปืนนี่ฮะ นี่เป็นบาเล็ตตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำภารกิจทำลายรังซอมบี้นะฮะด้วยปืนบาเล็ตตัวนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้รังใหญ่ยังก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ เรา mark สีฟ้าไว้นะ นี่ฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ ผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันเป็นอะไรนะ มันมีตัวฮอแล้วก็รถถังด้วยครับ มันขึ้นมา เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยไปทำลายรังซอมบี้ภารกิจหลักเรา โอเคครับ เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนนะ อันนี้จะเป็น mark กระต่าย โอเค ไปกันเลยครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่ เดี๋ยวเราแวะไปดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือจะเป็นคนดีนะ อาจจะเป็นพวกทหารที่เหลือรอดก็ได้นะ เดี๋ยวเราแวะไปดูกันสักหน่อย โอ้ยนี่ข้างหน้าเราเอง มันคืออะไรล่ะฮะเอามันมียักษ์ใหญ่ด้วยอ่ะ ทุกคนดูดิ ไม่น่าจะดีแล้วครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ทุกคนดู มันเหมือนจะมาทำร้ายพวกทหารนะ ตอนนี้ทหารน่าจะตายหมดแล้วนะฮะ เอาเลยป่ะครับ นี่ ปัง โอ้โห โอ้โห ของดีครับ ดอกเดียว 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 เราบอกกันแล้วครับ วันนี้จะเอาบาเลตมาเล่น นี่ครับ จุกๆไปเลยครับ เอา ตรงไหนก็ตายครับ รีโหลดครับผม ง่ายเลยไหมล่ะ สบายบือสะดือโบไปดิ เป็นเหมือนทหาร ที่ขับผ่านมานะ แล้วก็น่าจะเจอซอมบี้ เล่นงานนะฮะ ได้อะไรมานี่ ไม่น่าจะดีนะ ขอทิ้งเลยนะฮะ เก็บอันนี้ไว้ ไม่เอาแล้วนะครับ ปืนพวกนี้ ขอ อยู่ข้างหลังนะฮะ ไม่ต้องเล็งครับ ยิงมันมากครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อะไรเนี่ย ของมันชอบเด้ง มาอย่างเงี้ย แล้วมันก็รีโหลดไม่ได้นะ โอเค น่าจะเคลียร์นะ เคลียร์แล้วครับ เมื่อกี้เราเห็นเนี่ย มีคนอยู่ แล้วเสียงอะไร เอาปะล่ะ หมาเหรอ อ๋อ เป็นคนดีครับ นี่ ผู้รอดชีวิตนะฮะ นี่ เราอยากได้น้องหมา นี่ ผู้รอดชีวิต โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจหลักเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจหลักเลย นี่ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่เจอ ผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ นี่ มีน้องหมาทุกกลุ่มด้วยนะ น้องหมา อย่าไปเหยียบน้องนะ โอเค ไปกันต่อครับ โจรแน่เลยนะ นั่นไง นั่นไง โจรครับโจร เป็นคนดีๆไม่ชอบ เป็นคนดีๆไม่ชอบ เป็นคนดีไม่ชอบนะ โอ๊ย เป็นคนดีไม่ชอบกันใช่ไหม ไม่ดี โทษฐานของการเป็นคนไม่ดีนะครับ แตกนะ ปืนกระจอกไม่เอานะ เอ๊ะ ทำไมไม่เป็นคนดีกันนะ กำจัดคนชั่ว ให้เป็นหน้าที่ของเรานะ ไป จะอยู่ข้างหน้านี้เลย นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราลงรถตรงนี้เลยนะฮะ เราจะใช้บาเลต อย่างเดียวเลยนะฮะ EP นี้ ไหนๆเราก็หามายากเย็นนะ ขอใช้ รีโหลดก่อนครับ แล้วก็เติมเข้าไป โอเค แต่ถ้ามันจำเป็นเราก็ต้องใช้ปืน รัวนะฮะ ขอเช็คดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ลังเล็กหนึ่งลัง ลังใหญ่ของมันนะครับ นี่ฮะ ผมว่ามีตัวใหญ่ออกมาแน่ๆเลย มันน่าจะมีแค่นี้นะ เอาแล้วลูกกระจอกมันไปไหนหมดแล้วนี่ ตายหมดแล้วเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเรายิงมันก็ออกมาเองแหละ มา เอาเลยนะ 2 ดอกครับผม ไม่ต้องห่วงมันมานี่ นี่ฮะ มาแล้วครับ บาเลตของเราโอ้ โอ้ย นี่ฮะ นี่ฮะ มาดิครับ ไม่ต้องเล็งครับ ชิบหายแล้วครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย มาครับ เปิดมาก็ตายกระเด็นเนี่ยไงฮะ เอาให้หมดครับ มาครับ มันวิ่งมากันแล้วครับ มาครับ น่าจะหมดนะ โอเคค้นเลยนะครับ ไม่รู้ได้อะไรนะฮะ ก็ยังไม่ได้ของอยู่ดีนะ ได้แต่ปืน โอ้โห มันยังไม่หมดอีกครับ รีโหลดนะ อันนี้ รีโหลดสิ โอเค ไป โอเคครับ เติมเลือดกันสักหน่อย พร้อมรับตัวใหญ่ ผมจะไม่วิ่งขึ้น ที่สูงนะ ไม่อยากโกงนะครับ ปาบ มา โอ้โห ตกใจ มาสิครับ มาเลยตัวใหญ่มาเลย มาเลย รีรอเลยครับ มาสิ มาแล้วครับ ดอกเดียวครับ เอา ตกใจ ตกใจ ไม่มีตัวใหญ่เหรอ มีตัวใหญ่ไหม ยังนะ มาเลย วันนี้บาเลต ให้เลย จัดบาเลตคมๆครับวันนี้ แปลกใจทำไมตัวใหญ่ไม่ออกมานะครับ ปกติ มันจะมี สักตัวนี่ไงโอ้โห ตกใจครับโอ้ย คมคมไปสิ วิ่งครับวิ่ง คมคมไปคมคมไปสิ คมคมเอ้า ดอกสุดท้ายมาหมด คมคมครับ ปัง ไม่มีอีกแล้วครับ รังนี้เราก็ไม่ได้อีกแล้วนะฮะ ขออนุญาตเก็บของแป๊บนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปค้นรังเลยนะ รังใหญ่ นี่นะครับมีโอกาสเจอปืนเหลืองอยู่นะปืนทอง โอ้โห10อัลมอนด์โปรเทค อัลมอนด์โปรเทค ไม่โดน แต่ได้ปืนใหม่มานะครับนี่ ชอบอะไรสีดำๆนะ โอเคครับ คมคม แป๊บหนึ่งนะครับ หลังนี้ เราก็ทำลายแล้วนะนี่ หายไปอีกแล้วนะครับ ก็เหลืออีก1 2 3 4 5วันนี้รังใหญ่6 7 8โอ้โห8รังนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ มาทำภารกิจทำลายรังซอมบี้นะฮะ ก็ยังไม่มีปืน สีทอง ดับหรือปืนลูกซองที่อยากได้นะครับ EP นี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ